ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พบกันในป่ามะเขือนะคะ สืบเนื่องจาก มี FC หลาย ๆ ท่านถามอิ๋วเข้ามานะคะ ในช่องนี้แหละค่ะ ช่องอิ๋วชวนปลูกเนี่ยค่ะ ว่า พี่ช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อย ปลูกพริกปลูกมะเขืออย่างไรให้รอดพ้นจาก หน้าฝนหน้าฝนที่โหดร้ายมาก ที่ข้าวของพืชผักราคาแพง เพราะว่าเกษตรกรส่วนมากทำแล้วล้มเหลว ผลผลิตไม่ได้ มัน มีของออกตลาดน้อย มันก็เลยเป็นแบบราคาสูงนะคะ บางคนก็แบบว่าบอกหน่อยจะได้แบบปลูกไว้ทานเอง จะทำ ปลอดสารไว้ทานเอง พี่ช่วยแชร์ประสบการณ์ให้หน่อยนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้อิ๋วพาเข้าดงมะเขือเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้พอดีว่าฝนตกนะคะ ฝนตกหนักเลย เช้ามาอิ๋วต้องเดินสำรวจ แล้วก็ดูแล ทิ้งไม่ได้เลยค่ะ มีน้ำขังนิดๆหน่อยๆต้องหาทางจัดการเขาออกไปนะคะ พอดีว่าช่วงนี้มะเขือของอิ๋วกำลังจะให้ผลผลิตเป็นรุ่นที่2นะคะ รุ่นแรกนี้คือผ่านไปแล้ว เนี่ยมีออกดอกแล้วก็มีติดลูกเล็ก แล้วก็เก็บผลผลิตขายไปแล้วมั่งแล้วนะคะ อันนี้เป็นส่วนของมะเขือยาว มะเขือยาวกับมะเขือเปราะอิ๋วปลูกอยู่ใกล้ๆกันนะคะ รวมๆกัน เพราะว่าเราทำเป็นเกษตรผสมผสานเนื้อที่เราไม่เยอะมาก เราปลูกเท่าที่ เนื้อที่จะอำนวยนะคะ นี่มีหลายๆรุ่นหลายๆแบบเลย แต่ว่าไอ้ตัวนี้เป็นมะเขือไข่เต่านะคะ มะเขือไข่เต่านี่อายุเป็น1ปีแล้วค่ะ ครบปีแล้วแก่มากแล้ว แต่ว่าเธอยังคงให้ผลผลิตอยู่ เราก็เลยเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะทำสาวให้ แต่ถ้ายังออกผลผลิตให้เรื่อยๆอยู่ก็จะยังเก็บไว้อยู่นะคะ อันนี้ดูแล้วไม่มีปัญหา เพราะว่า ยังมีลูกเล็กลูกใหญ่แล้วก็มีดอกออกอยู่ ก็คือ โรคแมลงไม่มีปัญหาผ่านนะคะ ยังเก็บเธอไว้ นี่ คืออยู่เก็บไปขายทุกวัน <laughs> โตไม่ทันเลย อันนี้ส่วนนี้เป็นมะเขือตอแหลนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องว่า ทำยังไงถึงจะรอดพ้นจากฝน แล้วทำไงถึงจะให้ลูกดกอยู่ตลอด นะคะ นี่ ก่อนอื่น เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวอีพาไปดูอีกรุ่นที่บอกว่าเก็บไปขายแล้วดีกว่านะคะ อันนี้เป็นรุ่น2รุ่น2อายุได้3เดือนกว่านะคะ เธอจะเริ่มให้ผลผลิตเรา อันนี้อิ๋วเป็นปลูกระบบอินทรีย์ที่ไม่เต็ม 100% เท่าไหร่นะคะ ยังคงใช้สารเคมี ใช้ ยาฆ่าหนอนอยู่ แต่ว่าอยู่ระยะปลอดภัยนะคะ แล้วก็ อะไรอะ ปุ๋ยเคมีก็ยังคงมีเป็นอาหารเสริมนะคะ แต่เน้นเป็นมูลวัวมูลควายแล้วก็มูลไก่นะคะ จะไม่เน้นแบบที่ใช้ต้นทุนเยอะๆค่ะ ทำแบบสบายๆ เห็นไหมคะ นี่ก็รุ่น2เนี่ยว่ารุ่น2ก็ยังออกลูกอยู่ตลอดนะคะ ดกด้วยแล้วเพิ่งเก็บไปค่ะ ลูกค้าสั่ง อาจจะพาดูไอ้รุ่นแรกก่อนนะคะ รุ่นแรกนี่คืออยู่พื้นที่มันแห้งแล้งแล้วก็หญ้าขึ้นรกมาก อยู่ก็เลยใช้ปลูกในกระสอบนะคะ ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจมาก ก็คือสามารถโชว์ได้เลยค่ะว่าถึงจะปลูกในกระสอบหรือในกระถางในพื้นที่น้อย เราก็สามารถควบคุมให้เขามีลูกมีผลให้เรากินได้นะคะ อันนี้คืออยู่เพิ่งโรยปุ๋ยไปนะคะ เพราะว่ามัน ฝนตกเมื่อคืน นี่1สัปดาห์อิ๋วจะมาโรยปุ๋ยสูตร 15 15 15 ให้ครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือปลูกริมคลองไส้ไก่นะคะ ริมคลองไส้ไก่อิ๋วก็ขุดเอง ขุดเองกับมือ ขุดเองด้วย2มือเลย <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ โชว์สวนก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไป เข้าเคล็ดลับ ในการดูแลของเรา นี่ระหว่างคลองของ พริก เอ้ย ของมะเขือที่อิ๋วปลูกไว้อย่างนี้ ข้างล่างก็จะเป็นผักบุ้งแก้ว อย่างที่เคยนำเสนอแล้วนะคะ ในคลองนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นคลองไส้ไก่ความยาว 20 เมตร อิ๋วปลูกผักบุ้งแก้วไว้2รอบคันบ่อ แล้วก็เป็นมะเขือนะคะ มะเขือนี่ผม4เดือนแล้วล่ะ เก็บผลผลิตไปแล้ว ในส่วนนู้นก็เป็นพริกในกระถางนะคะ จะมานำเสนออยู่เรื่อยๆ เป็นลายๆอย่างๆไปตามคำเรียกร้องด้วยนะคะ เอาละค่ะ การดูแลมะเขือหน้าฝนนะคะ จะสังเกตว่าไหนให้ดูข้างล่างนะคะ นี่ คืออิวจะขุดคุมโคน ยกพื้นทั้งหมดเลยนะคะ ให้เป็นหลังเต่านะคะ ย้ำเลยนะคะ เป็นหลังเต่าสูง เพราะเวลาฝนตกน้ำนั่นลงมาแล้วเขาจะไม่ขังอยู่ที่โคนเขานะคะ ให้เขาไหลไปโดยสะดวกนี่ค่ะ มันระบายน้ำไปแล้วเมื่อเช้านี้เหลือขังอยู่ตรงนี้นิดนึง อีจะทำไปโดยทั่วไปเลยนะคะ เดี๋ยวเดินผ่าดูใกล้ๆ เอาขอแหวกหน่อย ขอแหวกหน่อย เนี่ยค่ะ ห่างเมตร20แล้วนะคะ ทีนี้ต้นเขาใหญ่มันก็ยังแบบ ชนกันอยู่ ระยะห่างค่ะ ถ้านั่นน่ะมีพื้นที่เยอะให้ห่างๆเข้าไว้นะคะ เพราะนี่ขนาดเขายังไม่โตเต็มที่เขายังโตเท่ากว่าประมาณนี้เลย อันนี้ค่ะ เดี๋ยวทีนี้พอถ้าทำหลังเต่า อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ รอดพ้นจากน้ำแล้วเนาะ มาดูวิธีใส่ปุ๋ยค่ะ การใส่ปุ๋ยเมื่อเช้าอยู่เพิ่งโรยใหม่ๆเลย อันนี้คือ ที่จริงแล้วเนี่ยโรยปุ๋ยเคมีอ่ะ ควรจะฝังกบ โรยขุดฝังกบไปเลยนะคะเนี่ยนี่เห็นไหมคะเป็นเม็ดๆเนี่ย ทีนี้นะอิวโรยอย่างนี้เพราะว่า อิวจะมาทำโกยให้เขาเป็นหลังเต่าแบบนี้ กบปุ๋ยลงไปอีกชั้นหนึ่ง กันน้ำไหลเผื่อฝนตกน้ำปุ๋ยจะได้ไม่ไหลไปที่อื่นนะคะ เราต้องทำอย่างนี้ทุกครั้ง พอดีว่าอิวจะต้องทำหลังเต่าอิวก็เลยโรยไปก่อนนะคะ พร้อมกับปุ๋ยขี้ไก่นะคะปุ๋ยขี้ไก่ขี้เป็ด ของอิวใช้อยู่ในคอกของตัวเองพอดีใส่ไปแล้วเมื่อ 2-3 วันก่อนอันนี้ให้ปุ๋ยสูตรเสมอ15 15 15เป็นการเสริมให้เขานะคะให้เขาบำรุงลูกเห็นไหมคะ มีลูกมีดอกออกมาหลายๆรุ่นเลย ลูกใหญ่ๆอีกเก็บไปแล้วค่ะเพราะเก็บขายวันเว้นวันนะคะในส่วนของมะเขือ สลับสวนกันไปค่ะแต่เราจะมีขายทุกวันเนาะ วันละ50 70หรือถึง100 บาทเลยทีเดียว นี่เชียร์อยากให้ทำค่ะ อันนี้ ที่เห็นในกระสอบเมื่อกี้นะคะใช้ได้เลยนะคะเอาไปปลูกในกระสอบหรือในกระถางถ้าใช้กระถางเนี่ย ให้กระถางลึกๆเลยนะคะเพราะว่ารากเขาหากิน ให้หากินลึก เจ้าเนี่ยเจ้ามะเขือยาวก็ต้นสูงมากเนี่ยตอนนี้ สูงระดับอกแล้วนะคะอิ๋วสูง164เนี่ยนะคะสูงระดับอกอิ๋วแล้ว สูงมากถ้าเกิดเพื่อนๆจะปลูกในกระถางเนี่ยต้องเลือกกระถางทรงลึกๆนะคะ โอเค ส่วนการดูแล ในการใส่ปุ๋ยเนี่ยตามที่อิ๋วบอกคือ เคมีเสริมอาทิตย์ละ1ครั้งพร้อมกับปุ๋ยขี้ไก่นะคะใส่พร้อมๆกันเลยก็ได้ เขา แล้วเราก็จะมาเช็คสุขภาพเขาอีกทีหนึ่งว่าเขาพอไหมถ้าเห็นมีดอกร่วงหรืออะไร ต้นลูกอ่อนร่วงเงี้ยแสดงว่า เขาไม่พอนะคะเขากินปุ๋ยไม่พอเราต้องมาหาทางบำรุงถ้าเป็นใบเหลืองใบซีดก็ให้ปุ๋ยทางใบไปด้วยนะคะ นี่ของอิวไม่มีปัญหา ยานี่ สังเกตเห็นว่ามีแมงมาเจาะค่อยฉีดนะคะฉีดแค่บางๆก็พอเพราะว่าเราเน้นแบบปลอดภัยนะคะมาทานแบบปลอดภัย นี่ส่วนนี้จะเป็นประมาณนี้เลยถ้าทำแบบนี้นะคะรับรองไม่มีตาย ไม่มีเหลืองไม่มีเฉานะคะเพราะว่ารากเขาไม่แช่น้ำนะ อันทีนี้อีจะให้ดูไอ้ตัวอย่างที่มันแช่น้ำคืออี ดูแลไม่ทันนะคะในส่วนของ มะเขือสีม่วงมะเขือไข่เต่าสีม่วงของอิวดูสิ ใบเธอเริ่มจะสลดลงแล้วนะคะเพราะว่านี่ไงอิวทำไม่เสร็จแล้วฝนมาแบบว่า มาไวกว่าที่คิดอะค่ะ ต้นเธอเริ่มเหี่ยวเฉาลง วันนี้อิ๋วต้องจัดการหาทางหนีทีไล่ให้น้ำมันไปออกจากแปลงให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ทำเป็นหลังเต่าเดี่ยว ที่อันเนี้ย น้ำมันไปไม่ได้ เพราะว่าอิ๋วทำเป็นคลอง เป็นยกล่องนะคะ ยกล่องทีนี้น้ำมันไม่มีที่ไปมันขังอยู่ในร่อง เพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องทำเดี่ยวแบบมะเขือเปราะพวกนี้ค่ะทำเป็นหลังเต่าเดี่ยวอย่างนี้นะคะ แต่นี้อิ๋วมาทำเป็นร่องมันไม่เหมาะนะคะ สาเหตุที่ทำเป็นร่องเพราะว่าอิ๋วเอาหอมผักชีใบเลื่อยอะค่ะ มาลงด้วย หรืออีสานเรียกหอมเปนะคะ เนี่ยเอามาลงใต้ต้นมะเขือ อาศัยเก็บพวกนี้ไปขายด้วย ทีนี้อิ๋วจะไม่เอาแล้วอิ๋วจะเอาหอม ใบเลื่อยเนี่ยออกค่ะ แล้วก็ทำเป็นหลังเต่าเดี่ยวนะคะ เพื่อว่าน้ำมันจะได้เดินทางได้สะดวกนะคะ เพราะอิ๋วเสียดายมะเขือรุ่นนี้ มะเขือรุ่นนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ ไข่เต่าสีม่วงเนี่ย ดูเขากำลังให้ผลผลิต แต่ทีนี้จะมาตายซะอิ๋วก็คงจะเสียใจนะคะ <laughs> เนี่ยพวกมีลูกให้พอได้กิน แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดกมาก เพราะว่าโตไม่ทันค่ะอิ๋วต้องเพิ่มการผลิตขึ้นมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าลูกค้าต้องการมาก มะเขือพวกนี้เอาไว้กินกับลาบกับก้อย กับแจ่วกับป่นนะคะ อร่อยอร่อยมาก แล้วมะเขือยาวก็แนะนำอยากให้ปลูกนะคะ มะเขือยาวก็ขายดีสุดๆเลยที่ตลาด โอเคค่ะ คงสมควรแก่เวลาแล้วนะคะ ยุพา ชมสวนพาชวนปลูกเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้า มีอะไรดีๆ ชวนปลูกอะไรใหม่ๆ อิ๋วจะพามา ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เป็นเพื่อนกันค่ะ เกษตรผสมผสานจังหวัดยโสธรค่ะ สวัสดีค่ะ